รายการเล่าเรื่องให้โยมฟังวันนี้ ก็ยังไม่ถึงก็จะทำอีกเพราะตอนนี้ก็ยังแก้บทลอกเทปไม่เสร็จ เพราะฉะนั้นก็จะเอาเรื่องเบ็ดเตล็ดที่อยู่ในบทลอกเทปนั้นมาพูดต่อไป ในเรื่องที่อยากจะพูดในวันนี้ <coughs> ก็คือ ความรู้เกี่ยวกับกิเลสบางอย่าง คือกิเลสที่เรารู้จักมากเนี่ย ก็คือชุดที่เรียกว่าโลภะโทสะและโมหะ ได้ยินกันอยู่เสมอภาษาไทยเราบางทีก็เรียกว่าโลภโกรธหลง แต่บางทีก็ว่าตรงตามบาลีทีเดียวบอกว่าโลภะโทสะโมหะ กิเลสชุดนี้มีชื่อว่าอกุศลมูล แปลว่ารากเหง้าหรือต้นตอของอกุศล คือเป็นต้นตอของความชั่วความไม่ดีทั้งหลายทั้งหมด แต่ทีนี้ความจริงยังมีกิเลสอีกชุดหนึ่งที่พระพุทธเจ้าตรัสบ่อยๆ ในภาษาไทยเรา ให้ความสำคัญน้อยหรือว่าเราไม่ค่อยพูดถึง อาตมาภาพก็เลยได้ยกขึ้นมาพูดว่าที่จริงเป็นตัวที่สำคัญมาก ในพระบาลีเนี่ยท่านกล่าวถึงอยู่เสมอทีเดียว แล้วก็มีชื่อที่แปลก เราไม่คุ้นหูเลย กิเลสชุดนี้มีสามเหมือนกันเหมือนกับชุดโลภะโทสะโมหะ คือหนึ่งตัณหา สองมานะสามทิฏฐิ แล้วก็มีชื่อเรียกรวมว่าปปัญจธรรมปปัญจะปอสองตัวแล้วก็มหาอากาศ ยอหญิงจอจาน แล้วก็ธรรมะปปัญจธรรมปปัญจธรรมนั้นก็แปลว่า ธรรมหรือสิ่งก็ได้สิ่งที่ทำให้ ฟั่นเฟือพิสดาร สิ่งที่ทำให้ฟั่นเฟือพิสดารคือทำให้เยินเย้อยืดยาว เช่นว่าแทนที่เราจะเข้าถึงความจริง ก็ไปมัวติดอยู่กับเรื่องปปัญจธรรมหรือกิเลสสามตัวนี้ก็พาให้ยุ่งเหยิงให้วกวนให้ เยินเย้อยืดยาวไปไม่เห็นความจริงถ้าได้ความจริงอยู่ตรงหน้านั้นมันก็พาเรา วุ่นวายไปหมดจนมองไม่เห็น หรือว่าเรื่องราวของคนเราที่ว่าจะ เป็นไปได้ดีที่ว่าจะตกลงกันง่ายๆอะไรเงี้ยมีปัญหาเกิดขึ้นจะตกลงกันก็ไม่ได้ก็เพราะว่ามีสามตัวนี้เข้ามา มันทำให้วกวนทำให้ยืดเยื้อยืดเยื้อออกไปทำให้วุ่นวายออกไป อนุภาพก็เลยแปลบอกว่าเอ๊ะปปัญจธรรมนี่แปลยากยาวด้วยแล้วชื่อมันก็จำยาก แปลยังไงดีเลยแปลให้ใกล้ๆกับศัพท์เดิมเพราะว่ากิเลสตัวปั่น <laughs> กิเลสตัวปั่นเพราะมันมีปปัญจะ มีปันในตัวใครๆคือปั่นให้วุ่นไปหมดให้วุ่นวายให้สับสนให้ซับซ้อน นี่เรามาดูว่ากิเลสสามตัวนี้มันปั่นยังไงบ้างหนึ่งตัณหา แปลว่าความอยากความทะยานอยากความดิ้นรนต้องการต่างๆ แล้วก็สองมานะแปลว่าความถือตัวความสำคัญตนสำคัญตนว่าเราเป็นอย่างนั้นเราเป็นอย่างนี้ เราสูงกว่าเราเหนือกว่าเรา หรือแม้แต่ถือว่าเราต่ำกว่าเราเสมอเขาเขาก็เท่ากับเราเราก็เท่ากับเขาอะไรเนี่ยถือตัวถืออย่างใดอย่างหนึ่งก็เป็นการที่เรียกว่ามีมานะทั้งสิ้น และอันที่สามก็คือทิฏฐิ ทิฏฐิแปลง่ายๆว่าความเห็นแต่ในที่นี้ หมายถึงว่าความดึงดันในความเห็น ในภาษาไทยเราก็ใช้กันบ่อยมีทิฏฐิบางทีเราใช้ ควบกันไปสองคำเป็นทิฏฐิมานะบอกคนนี้มีทิฏฐิมานะหรือไม่เห็นด้วยทิฏฐิมานะก็ไม่ยอมกันอะไรเงี้ย ทิฏฐินี้ก็หมายถึงความยึดติดในความเห็น ดื้อดึงในความเห็น อันนี้กิเลสสามตัวนี้เป็นปัญหาเพราะว่าคนนี้จะอยู่ใต้อำนาจของมัน จะเป็นปัญหาตั้งแต่บุคคลไปจนกระทั่งถึงปัญหาระดับโลก อาตมาภาพว่ามองเห็นง่ายๆระดับโลกทีเดียวที่เราพูดในระดับเล็กๆน้อยๆนี่ก็ต้องใช้เวลายืดยาว แต่ปัญหาของโลกเนี่ยที่มีความขัดแย้งระหว่างประเทศต่างๆที่มีการรบราฆ่าฟันมีสงครามอะไรต่างๆเนี่ยลองดูเถิดก็มาจากกิเลสสามอย่างนี้เท่านั้น ถ้าไม่ใช่เป็นเพราะตัณหาอยากได้ผลประโยชน์แย่งชิงผลประโยชน์กันระหว่างประเทศโน้นประเทศนี้ ก็เป็นเพราะเรื่องมานะถือว่าฉันเป็นประเทศใหญ่ท่านเป็นประเทศเล็กหรืออยากประเทศนี้ก็อยากจะเป็นประเทศใหญ่ก็แสวงหาอำนาจก็แผ่อำนาจไป รบราฆ่าฟันบุกรุกดินแดนของคนอื่นเนี่ยประวัติศาสตร์ก็เป็นมาอย่างนี้ และสมัยปัจจุบันนี้ก็มาเด่นอันที่สาม อันที่สามก็คือความยึดติดในลัทธิ เดี๋ยวนี้เขามีคำว่า ลัทธินิยมอุดมการณ์ต่างๆพูดกันบ่อยอุดมการณ์โน่นอุดมการณ์นี้ อย่างปัจจุบันเนี่ยมีลัทธิสองฝ่าย ที่กำลังต่อสู้กันอย่างมากและสงครามที่เกิดขึ้นในหลายแห่งก็มาจาก อำนาจและอิทธิพลของลัทธิสองอันเนี่ยอย่างที่เราบอกว่าลัทธิ นิยมคอมมิวนิสต์ลัทธินิยมประชาธิปไตยอะไรเนี่ยนี่ก็อยู่ในเรื่องข้อที่สามทิฏฐิ ความยึดติดในความเห็น ในลัทธินิยมในอุดมการณ์ต่างๆ ตลอดจนกระทั่งว่าแม้แต่ศาสนาเองถ้ายึดไม่ถูกต้อง ถ้ายึดถือติดเข้าแล้ว เกิดมีความ ยึดมั่นถือมั่นเกินไปอย่างที่เรียกว่างมงายก็กลายเป็นคลั่งศาสนา เราจะเห็นว่าในบางประเทศเนี่ยมีปัญหาเรื่องความขัดแย้งระหว่างศาสนามาก เพราะว่ามีความยึดติดในลัทธิของตนแล้วก็มีความคลั่งในศาสนา แล้วก็รบราฆ่าฟันกันมาอย่างบางประเทศนี่รบกันมาเป็นพันๆปีก็ไม่รู้จักจบเพราะเรื่องความยึดติดมีทิฏฐิในศาสนา อันนี้ก็เป็นข้อดีที่ว่าประเทศไทยของเรานับถือพุทธศาสนาพุทธศาสนานี่ ไม่มีปัญหาในเรื่องที่ว่าจะต้องมารบกันเพราะเรื่องศาสนา ไม่มีความยึดติดในทิฏฐิเกินไปเพราะว่าพุทธศาสนานั้นให้ใช้ความคิดให้ใช้ความคิดเหตุผล ใช้ปัญญาพิจารณา แม้จะมีเรื่องขัดแย้งก็ใช้ทางปัญญามาถกเถียง มาอภิปรายกันด้วยเหตุด้วยผล ก็ทำให้ไม่เกิดปัญหาในการขัดแย้ง แต่ว่าในบางศาสนานั้น จะต้องถือตายตัวตามที่สอนไว้เพราะฉะนั้นก็จะไม่ยอมให้ใครมาเถียงได้ เพราะฉะนั้นก็จะต้องเอา ความคิดเห็นของตัวศาสนาของตัวคำสอนของตัวนี้ไปบังคับผู้อื่นให้ถือตามถ้าใครไม่ถือก็จะต้องบังคับอาจจะถึงกับฆ่าฟันล้มตายกันไป พุทธศาสนาเองก็ถูกเบียดเบียนอย่างนี้มามากแม้ที่สูญสิ้นไปจากประเทศอินเดียก็ถูกภัยอันนี้เข้ามาด้วย ตกลงว่า กิเลสสามตัวเนี่ยที่เรียกว่าตัณหา-มานะ-ทิฎฐิเนี่ยเป็นตัวสำคัญที่ทำให้เกิดปัญหา แม้แต่ในระดับโลกประวัติศาสตร์โลกที่วุ่นวายมีสงครามมีอะไรต่างๆก็มีสามอย่างเนี่ย แย่งชิงผลประโยชน์ได้ตัณหาอย่างหนึ่ง แข่งอำนาจกันด้วยมานะอย่างหนึ่งแล้วก็มีความยึดติดในลัทธินิยมอุดมการณ์มีความคลั่งไคล้ในลัทธิศาสนาอย่างหนึ่ง นี่ถ้าลงมาในระดับบุคคลก็เป็นเรื่องของความ อยากได้ สิ่งต่างๆมีความปรารถนาก็ดิ้นรนไปตามตัณหา มีความถือตัวมีการที่ว่า จะแสดงอำนาจต่อกันก็ใช้มานะแล้วก็ มีความยึดติดในความคิดเห็นลงกันไม่ได้ ก็ไม่ฟังเหตุฟังผลกันก็เรียกว่าทิฏฐิทั้งสามประการนี้ ทางพุทธศาสนาพระพุทธเจ้าจึงสอนเน้นมีในพระสูตรบ่อยๆมักจะมาในข้อความท้ายที่ตรัสเป็นตอนๆอย่างที่ตรัสบ่อยก็บอกว่าเอตังมะมะเอโสหมัสมิเอโสเมอัตตาติ ข้อความอย่างนี้มาในพระบาลีแบบเสมอๆพูดถึงการที่ว่า ท่านผู้ปฏิบัติธรรมเนี่ยจะมาละกิเลสสามตัวนี้แล้วก็จะได้บรรลุธรรมเป็นพระอริยบุคคล โดยเฉพาะก็คือเป็นพระอรหันต์ ท่านบอกว่าเอตังมะมะว่าของนี้เป็นของฉันนี่ก็คืออำนาจของตัณหา แล้วก็เอโสหมัสมินี้เป็นฉัน อันนี้เป็นเรื่องของมานะฉันเป็นอันนี้เนี่ยฉันคืออย่างนี้นะอะไรเนี่ยแล้วก็เอโสเมอัตตา นี่คือตัวตนของฉันอันนี้คือความคิดเห็นยึดติดในทิฏฐิ ว่าเป็นตัวเรา ก็รวมแล้วก็มีสามประการดังนี้แต่ที่ท่านกล่าวเอตังมะมะเอโสหมัสมิเอโสเมอัตตาติเนี่ยเป็นกิเลสตัณหามานะทิฏฐิในขั้นที่เรียกว่าละเอียด ที่มีอยู่ในใจซึ่งเมื่อละได้แล้วก็เป็นพระอริยบุคคล ตอนนี้อาตมาภาพก็เลยนำเอากิเลสชุดนี้มาเป็นความรู้เบ็ดเตล็ดเสริมความรู้เกี่ยวกับหลักธรรมในพระพุทธศาสนาอีกหลักหนึ่งที่เรียกว่าปปัญจธรรม ที่แปลง่ายๆว่า ตัวปั่น หรือตัวที่ทำให้เรื่องวุ่นวายสับสนดังที่กล่าวมาแล้ว ในส่วนว่าข้อปฏิบัติในทางพระพุทธศาสนานั้นก็ย่อมเป็นไปเพื่อละกิเลสเหล่านี้ แล้วทำจิตใจให้เจริญงอกงามในคุณความดียิ่งยิ่งขึ้นไป แต่ว่าจะมีรายละเอียดเป็นอย่างไรนั้น อาตมาภาพก็คงจะได้นำมากล่าวต่อไปตามโอกาสสำหรับวันนี้ก็ ขอยุติเรื่องความรู้เบ็ดเตล็ดเกี่ยวกับเรื่องปปัญจธรรม หรือตัณหามานะทิฏฐิดังที่อาตมาภาพได้แสดงมานี้ขออนุโมทนา